เริ่มต้นเรียนรู้การจัดไอคอนบนหน้าจอหลักหรือหน้าจอแรกนะครับ บนระบบปฏิบัติการ Android ด้วย Google TalkBack หรือตัว Accessibility Suite อะไร ชุดการเข้าถึงพิเศษของ Android ใช่ไหมครับผม Android แหมต้องพูดให้ยาวนิดนึง ก็เราเริ่มกันที่การย้ายรายการบนหน้าหลักกันดีกว่านะ ย้ายไปย้ายมาย้ายมาย้ายไป เอาบนหน้าหลักหรือหน้าแรกกันก่อนครับ
หมอคอมรีวิว
ครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผมผมก็ให้บริการผ่านสายด่วนหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ จันทร์ถึงศุกร์ก็ สิบโมงเช้าถึงเที่ยง เมนูหลักกดเข้ามาตืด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 อ่าแล้วหลังจากนั้นกด เก้า เขาจะบอกว่าคุยกับหมอคอมกด สิบ ตัดศูนย์ไปตัวหนึ่งเหลือ หนึ่ง นะครับผมกด หนึ่ง แล้วก็ผมก็จะให้บริการตอบคำถามนะ แต่มาวันนี้คุณฟังสื่อเรียนรู้ ถ้าจะฟังในสายด่วนก็ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เมนูหลักกด เก้า หลังจากนั้นกด สอง นะครับแล้วเราก็เลือกหมวดที่ต้องการผ่านสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ หรือผ่านแอปพลิเคชัน Tap to Read บน iOS หรือ Android กันได้ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าหลักของผมตอนนี้มี สี่ หน้า แต่หน้าที่ สี่ เนี่ย โอ้โห ตอนนี้เดี๋ยวมา
Audio Point
อ่า Audio Point ก็มีแอปที่คุณรู้จักและคุณไม่รู้จักกันนะ เดี๋ยวผมจะสำรวจกัน โอเคครับ ผมปัดขวามา
ราเซนมาริสเฟส chapter หนึ่ง
อันนี้อะไรเนี่ย เกมเป็น chapter หนึ่งเหรอ ปัดขวามา
ตาดี
ตาดี อ่า เคยแนะนำกันไปแล้วนะครับ แอปตาดี ปัดขวา
ไลน์แมน
ไลแมน ปัดขวา
โบล
โบ
บัตรคนพิการ
บัตรคนพิการ
คราฟ
Grab Grab ต้องมีรอเรือด้วยนะ Grab อืม
ลาซาด้า
Lazada
โทรศัพท์
อ่ะ โทรศัพท์เนี่ยจะเป็นในส่วนของไอคอนที่อยู่ตรงแผงด้านล่างหรือแผง dock นะครับ โอเค ตอนเนี้ยเออบางคนก็บอกว่า เออเราอยากที่จะเรียงใหม่ ตอนนี้ถ้าคุณปัดซ้ายของผมเนี่ยรู้สึกว่ามีบัตร
ลาซาด้าคราฟบัตรคนพิการ
เอ่อบัตรคนพิการมาแทรกอยู่เนาะ แต่ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะย้ายให้มันอยู่บน คือถ้าใครที่เอ่อรู้การวาง layout หรือหน้าตาของบนหน้าจอ Home หรือหน้าจอหลักเนี่ย แต่ละ launcher จะไม่เหมือนกันของผมใช้ Pixel Launcher ของคุณอาจจะใช้ One ยู ไอ บางคนใช้ของ Mi ยู ไอ บางคนโอ้มัน ยู ไอ มันเยอะอะนะแล้วแต่ยี่ห้อก็จะเป็นของยี่ห้อนั้น การจัดเรียงโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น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 แบบแนวตั้งแนวนอนเรียงเป็นเป็น row เป็นคอลัมน์เนาะตั้งแต่ซ้ายมาขวาเรียงเป็นบรรทัดบรรทัดจากบนลงล่าง บรรทัดหนึ่งเนี่ยก็จะมีโดยส่วนใหญ่ก็ สี่ ตัวถึง ห้า ตัวแต่ปกติก็จะเรียงกัน สี่ ตัวนะครับแต่บางบรรทัดอย่างเช่นตัว dock แผงล่างสุดเนี่ยจะเรียงกัน ห้า ตัวแล้วโชว์ทุกหน้า เดี๋ยวเราลองมาถ้าเราอยากจะย้ายเนี่ยโดยปกติสมัยก่อนเราก็จะบอกว่าให้ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งครั้งที่สองครั้งไว้แล้วลากไปลากมา คือลากผิดลากถูกลากถูกลากผิด แต่เดี๋ยวนี้ TalkBack เขาไม่ว่าจะเป็นในระบบปฏิบัติการ Android บน Android ทั่วไป หรือจะเป็น TalkBack ที่อยู่บน Samsung ก็ใช้หลักการเดียวกันครับ คุณสามารถที่จะเปิดเมนู TalkBack อ่ามี สาม วิธีนะครับ ค่ามาตรฐานมี สาม วิธีตอนนี้ถ้าคุณเป็น Android สิบสอง ขึ้นมาแล้วเนี่ย หรือ Android สิบเอ็ด ที่สามารถใช้งาน ครบครบทุกฟีเจอร์นะ จะใช้ได้ สาม รูปแบบคือ หนึ่ง นิ้วลงเลี้ยวขวาวาดรูปตัว L นะครับ หนึ่ง นิ้วลงเลี้ยวขวาแล้วก็จะเกิดแบบนี้ อ่าปุ๊บ
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการ
เนี่ย อ่า ผมมาออกก่อน back ออกมา ก่อน
Pixel Launcher บัตรคนพิการไม่อยู่ในรายการ
หนึ่งนิ้วขึ้น เลี้ยวขวาปุ๊บ
เมนู TalkBack การ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยผมย้อนกลับออกมาก่อน ย้อนกลับออกมาก่อน
Pixel Launcher บัตรคนพิการไม่อยู่ในรายการ
หรือ ถ้าคุณใช้ได้อีกรูปแบบคือ สาม นิ้วแตะแตะหนึ่งครั้ง แตะแล้วยกขึ้นปึ๊บ อ้าว ถ้าไม่ขึ้น เอาใหม่ปึ๊บ เนี่ย
คราฟ
เนี่ยบางครั้งหลายคนเจอแบบนี้คือ บอกว่าไอ้สองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วใช้ยาก ลองแตะดิมไหมอ่ะแตะปุ๊บ แตะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยผมกี่รอบแล้วเนี่ย แตะปุ๊บ เนี่ยกี่รอบแล้วผม
ลาซาด้า
สามรอบสี่รอบเนี่ยเอาเอาใหม่ปุ๊บ เนี่ย รอบนี้ของผมไม่ได้เพื่อนๆ อยู่ๆสามนิ้วแตะหนึ่งครั้ง ตอนนี้ผมแตะไม่ได้ อ่ะ ลองใหม่
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการ
อ่ะเนี่ย ประมาณห้าทีถึงเจ็ดทีเมื่อกี้เมื่อกี้หกเจ็ดทีอ่ะที่ผมลองแตะไป ถึงจะขึ้นดังนั้นมันจะต้องฝึกฝนเนี่ย เอาใหม่ คราวนี้ผม back ออกมาใหม่
Pixel Launcher ลา
อ่ะแตะปุ๊บ มาเนี่ยรอบนี้ครั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองปุ๊บ
การค้นหาในหน้าจอข้อความค้นหา
อ้าว
ช่องแก้ไขกำลังแสดงแป้นพิมพ์
เนี่ยเนี่ยกลายเป็น กลายเป็นสามนิ้วแตะค้าง
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
อ่า อย่างเงี้ยปุ๊บ ปั๊บ เนี่ย ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ใน
เนี่ย วิธีเทคนิคของผมนะครับ
การค้นหาในหน้าจอ ข้อความค้นหาช่องแก้ไข
สามนิ้ว
ไม่อยู่ใน
ตึ๊บ
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการ
คือตึกลงไปเลยแล้วเด้งขึ้นเลยแหมตึกแล้วเด้ง ถ้าใครอยากจะลอง แล้ว เอ๊ะสามนิ้วแบบหมอคอมไม่ได้สักที เพราะว่าที่ผมสาธิตแตะแล้วอาจจะแช่ไว้ครึ่งวิวิหนึ่งถึงเอาขึ้น มันจะเป็นเมนูอื่นหรือไม่โชว์เลย วิธีการที่ผมรู้สึกผมทำสำเร็จตลอดนะครับ
การค้นหาในหน้าจอ
ก็คือ สาม นิ้ว แตะลงไปตึกแล้วก็ขึ้นเลยนะครับ พอพอโดนพอโดนหน้าจอครบ สาม นิ้วเนี่ย พร้อมกันนะ ตึกแล้วขึ้นเลย
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการ
เนี่ย ยังไงก็ขึ้น อย่างเงี้ย เอาใหม่ทำให้ดูอีกที back ออกมาสามนิ้วแตะลงไปแรงๆตึก
การค้นหาในหน้าจอข้อความค้นหาช่องแก้ไขไม่อยู่ใน เมนู TalkBack การดำเนินการ
เนี่ยยังไงก็ขึ้นเพื่อนๆดังนั้น
การค้นหาในหน้าจอข้อความ
คราวนี้มันมันอยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนแล้ว เอาเข้าเรื่องเราดีกว่านะครับ ตอนนี้เสริมเทคนิคกันไปเกี่ยวกับเรื่องการเปิดเมนู TalkBack ด้วย สาม นิ้วนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากที่จะย้ายรายการตอนนี้คุณต้องไปโฟกัสที่ตัวใดตัวหนึ่งก่อน อย่างเช่น ผมอยากจะย้าย
ผลการค้นหารายการ
อ้าวเดี๋ยวนะครับ เอาออกมาก่อนออกมาก่อน
Pixel Launcher คราฟ
อ่า
Lazada คราฟบัตรคนพิการ
บัตรคนพิการเนี่ยย้ายไปอยู่ที่อื่นอ่าให้คุณปัดไปจนเจอไอคอนนั้น แล้วเข้าการตั้งค่าอ่าเปิดการดำเนินการครับ เปิดการดำเนินการเมนูตามบริบทนะครับหนึ่งนิ้วลงเลี้ยวขวาหนึ่งนิ้วขึ้นเลี้ยวขวาหรือสามนิ้วต่อหนึ่งครั้งผมชอบหนึ่งนิ้วลงเลี้ยวขวาผมถนัดปุ๊บ
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการ
เนี่ย จะมีเมนูขึ้นมาตัวแรกเลยคือการดำเนินการนะครับ ให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป ตึกตึก
การดำเนินการทางลัดและการแจ้งเตือนอยู่ในรายการ
ตรงเนี้ยแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นจะมีฟีเจอร์ที่มากน้อยแตกต่างกันบางยี่ห้ออาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำเพราะว่ายังไม่ได้รับคุณสมบัตินั้น ดังนั้นก็อาจจะบอกว่าไม่เท่ากันทางลัดเนี่ย
นำออกทางลัดและการแจ้งเตือน
ทางลัดและการแจ้งเตือนคืออะไร คือ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งครั้งที่สองค้างไว้อะครับ เหมือนเราเปิดตัว pop up ขึ้นมาเหมือนเราคลิกคลิกขวาหรือกดปุ่มแอปพลิเคชันนะครับอ่ะแต่ผมไม่ยังไม่สนใจตัวนี้ครับ ปัดขวามา
นำออก
นำออกก็คือเอาไอคอนออกจากหน้าจอหลักนะครับ บางคนบอกว่าไม่อยากให้ไอคอนมันรกก็เอาออกตรงนี้ได้ ปัดขวามาครับ
ถอนการติดตั้ง
เราสามารถถอนการติดตั้งแอปได้ คือที่บอกมาทั้งหมดเนี่ย เครื่องผมมี และอาจจะมีน้อยกว่าของบางเครื่อง แต่ก็อาจจะมีมากกว่าของบางเครื่อง ดังนั้น แต่ละยี่ห้อมีไม่เท่ากัน หรือบางยี่ห้อไม่มีเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับระบบปฏิบัติการ Android และ TalkBack Version นั้นๆ รวมถึง User Interface หรือ ยู ไอ ก็คือหน้าหน้าตาอ่าหน้าหน้าธีมอะครับ ที่คุณใช้งานอยู่ปัดขวาครับ
ย้ายรายการ
เนี่ยจะมีย้ายรายการตรงนี้ ผมปัดขวามาเจอย้ายรายการแล้ว เมื่อกี้เราอยู่ที่ไหน บัตรคนพิการใช่ไหมครับ ใช่ไหมใช่ ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ย้ายรายการ
Pixel Launcher สร้างโฟลเดอร์ด้วยซูมไม่อยู่ในรายการ
อ่า เขาก็จะไปโฟกัสอยู่ที่ไอคอนใดไอคอนหนึ่งบนหน้าจอโดยส่วนใหญ่ก็เป็นตัวแรกใช่ไหม ถ้าอยู่ที่ไอคอนใดไอคอนหนึ่งเขาจะบอกว่าสร้างโฟลเดอร์ก็คือเขาทับอยู่กับไอคอนที่อยู่เดิมตัวนั้นก็คือบัตรคนพิการจะไปรวมกับแอปนั้น แล้วสร้างเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาเหมือนใครใครเข้าไปในมือถือ Samsung มือถือยี่ห้อต่างๆ จะเจอโฟลเดอร์ Samsung โฟลเดอร์ Google เหมือนเหมือนอย่างนั้นครับ เราจะเอาทำเป็นโฟลเดอร์หรือทำเป็นแฟ้มงานได้อ่ะโอเคครับ ปัดขวามา
สร้างโฟลเดอร์ด้วย Drive
เนี่ยสร้างโฟลเดอร์ได้ได้
สร้างโฟลเดอร์ด้วย Icon
อ่า
สร้างโฟลเดอร์ด้วย Edge สร้างโฟลเดอร์ด้วย Moises
อ้าวอันนี้มันผิดหน้านี่นะคือถ้าเราอยู่ผิดหน้าเราก็สามารถเปลี่ยนหน้าได้ โดยการใช้สองนิ้วปัดไปทางซ้าย หรือสองนิ้วปัดไปทางขวาสองนิ้วปัดไปทางซ้าย คือไปหน้าต่อไปสองนิ้วปัดไปทางขวา คือหน้าก่อนหน้าอ้าวที่ผมสองนิ้วปัดไปทางซ้าย ผมไปอยู่อยากไปหน้าสี่
หน้าใหม่ในหน้าจอหลัก
อ้าวทำไมกลายเป็นหน้าใหม่ล่ะ
หน้าจอหลักสี่จากสี่
อ้าวถูกแล้วนี่นะหน้านี้อ่ะโอเค ถูกแล้วก็ถูก
นำออก
อ่านี่นะครับ
ถอนการติดตั้ง สร้างโฟลเดอร์ สร้างโฟลเดอร์ด้วย Drive
อ่า
สร้างโฟลเดอร์ด้วย Icon สร้างโฟลเดอร์ด้วย Edge สร้างโฟลเดอร์ด้วย Moises สร้างโฟลเดอร์ด้วยหมอพร้อม สร้างโฟลเดอร์ด้วย Audio Point
อ่าถูกแล้วเมื่อกี้เราตอนแรกเราเออผมงงเองมันหน้าเดิมนะครับ มันจะไม่เปลี่ยนหน้านะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยนได้เออช่วงนี้ผมโก๊ะจังเลยนะเพื่อนๆครับ ช่วงนี้ เออเออเอออืมอ่ะโอเคครับปัดขวามา
สร้างโฟลเดอร์ด้วย Rasem Maris Chapter หนึ่ง
อ่ะตรงตรงอันเดิมแล้วคุณสามารถที่จะปัดไปเรื่อยๆเขาเคยบอกสร้างโฟลเดอร์ด้วยไอคอนที่ก็คือถ้าคุณปัดไปเจอไอคอนไหน มันจะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ดังนั้นเราต้องปัดไปที่ว่างๆครับ ปัดขวาไป
สร้างโฟลเดอร์ด้วยตาดี
เนี่ย
สร้างโฟลเดอร์ด้วยไลน์แมน
นะ
สร้างโฟลเดอร์ด้วยโบลย้ายไปที่แถวสองคอลัมน์สอง
แล้วคุณปัดขวามาตรงไหนว่าง เขาจะบอกว่าย้ายเนี่ยฟังอีกที
สร้างย้ายไปที่แถวสองคอลัมน์สอง
ย้ายไปที่แถวที่สองคอลัมน์ที่สองนะครับผมเป็นบรรทัดที่สองลงมาอันที่สองอย่างเงี้ยเป็นต้นปัดขวามา
สร้างโฟลเดอร์ด้วย Craft
อ่ะแสดงว่า ระหว่างตรงนั้นคือเขาว่างอ๋อก็ตำแหน่งเดิมของเขาจะไปย้ายทำไมแถวสองคอลัมน์สองก็คือที่เดิมเขาเออแต่เขาเมื่อเรากดกดย้ายรายการตรงนั้นก็จะว่างนะครับปัดขวามา
สร้างโฟลเดอร์ด้วย Lazada
อ่าสร้างโฟลเดอร์ด้วย Lazada ปัดขวามา
ย้ายไปที่แถวสองคอลัมน์ห้า
เนี่ยย้ายไปที่แถวสองคอลัมน์ห้าอย่างเงี้ยอ่าเป็นแถวที่สองคอลัมน์ที่ห้าอ่าปัดขวามา
ย้ายไปที่แถวสามคอลัมน์หนึ่ง
อ่าย้ายไปที่แถวสามคอลัมน์ที่หนึ่งแสดงว่าอันนี้ของผมเรียงได้ห้าตัวต่อบรรทัดเหรออ่าก็คือเป็นบรรทัด ที่สามแล้วก็อยู่ตัวตัวแรกสุดคอลัมน์ที่คอลัมน์ที่หนึ่ง
ย้ายย้ายไปที่แถวสามคอลัมน์หนึ่ง
บรรทัดแถวสามก็คือบรรทัดที่สามนับจากบนนะบรรทัดบนสุดเป็นแถวที่หนึ่งบรรทัดที่สองเป็นแถวที่สองบรรทัดที่สามเป็นแถวที่สามคอลัมน์ที่หนึ่งหมายถึงแนวตั้งก็คืออ่า ยืนยืนเป็นคนซ้ายสุดเถิบมาขวาขวาขวาจนไปถึงคนขวาสุดตอนนี้เราอยู่แถวที่อยู่ขอบชิดซ้ายหน้าจออ่าคอลัมน์ที่อยู่ชิดชิดซ้าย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 หน้าจอปัดขวาต่อ
ย้ายไปที่แถวสามคอลัมน์สอง
อันนี้ก็คือเป็นบรรทัดที่สามเรียงลงมาเหมือนบรรทัดเบลบรรทัดที่หนึ่ง สอง สามแล้วก็อย่างเช่นถ้าเป็นตัวกอไก่เราเขียนกอไก่ขอไข่ขอควายก็มาอยู่ตัวกอไก่แล้วก็มาอยู่ตัวขอไข่ตอนนี้เรียงต่อจากกอไก่ขอไข่เวลาอ่านนะไม่ใช่เวลาเขียนเวลาอ่านนะอ่าแถวหนึ่งก็มีห้าตัวใช่ไหมอย่างเงี้ย
ย้ายย้ายไปย้ายไปที่แถวสามคอลัมน์ห้า
ย้ายไปที่แถวสามคอลัมน์ห้าแสดงว่าบรรทัดที่สามแล้วก็เป็นตัวที่ห้ากขอคองอจอเป็นตัวจอจานอย่างเงี้ยถ้าเราเรียงมีตัวกอไก่ขอไข่ขอไข่ขอไข่ขอคนอืมเละเลยอ่ะผมจะย้ายไปที่แถวสามคอลัมน์ที่หนึ่งผมปัดซ้ายย้อนกลับมา
ย้ายไปที่ย้ายไปที่ย้ายไปที่แถวสามคอลัมน์สองย้ายไปที่แถวสามคอลัมน์หนึ่ง
อ่าผมจะย้ายตรงนี้มาตรงนี้นะครับถ้าคุณต้องการย้ายคุณแค่หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
ย้ายรายการแล้วหน้าจอหลักสี่จากสี่หน้าแรก
แล้ว คราวนี้ลองปัดซ้ายอ่า
Google Lens ปุ่ม
อ่า Google Lens เลยเหรอ
หน้าแรก
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตปุ๊บ
Craft
Grab อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้
โบล
อ่าโบต้องมีบัตรคนพิการอยู่ปัดขวามาต้องเป็นบัตรคนพิการบัตรคนพิการปัดขวา
Craft
เนี่ยขยะคือเขาก็จะกระโดดมาที่ Grab เลยเพราะตรงนั้นจะเว้นว่างไว้แล้วปัดขวาครับ
Lazada
Lazada ปัดขวาอีกเมื่อก่อนไม่มีตอนนี้เมื่อก่อนจะเป็นโทรศัพท์เลยตอนนี้จะเป็นปัดขวา
บัตรคนพิการ
เนี่ยบัตรคนพิการจะมาอยู่ต่อจากโทรอ่า Lazada เรียบร้อยแล้ว และตรงเนี้ยเราสามารถที่จะย้ายก็คือตรงเนี้ย ย้ายไปย้ายมาย้ายมาย้ายไปแต่คุณต้องรู้ layout เรื่องของแถวและคอลัมน์ถ้าเราฝึกเรียนรู้ไว้ว่า ตอนเนี้ย บัตรคนพิการอยู่แถวที่สามก็คือบรรทัดที่สามเดี๋ยวผมจะลองลูบไปที่ ซ้ายมือบนสุดนะ
หน้าแรกเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
อันนี้แถบสถานะนะครับลองลูบลงมา
หมอพร้อม
หมอพร้อมคือแถวหนึ่งคอลัมน์ที่หนึ่ง ลูบลงมาต่อจากหมอพร้อม
โบล
ลูบลูบลงเป็นแนวตั้งนะครับที่ขอบซ้ายมือแต่ไม่สุดนะครับโบลอยู่แถวสองคอลัมน์ที่หนึ่งใต้โบลเมื่อกี้มันต้องเป็นแถวที่สามคอลัมน์ที่หนึ่งคือแถวสามตัวที่หนึ่งเหมือนกันจะต้องกลายเป็นบัตรคนพิการเลื่อนลูบนิ้วลงมาอีกใต้โบล
บัตรคนพิการ
เนี่ย บัตรคนพิการอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งผมอยากที่จะสื่อสารในบทเรียนนี้ว่า ถ้าคุณรู้ลักษณะของการวาง layout บนหน้าจอ ว่าแอปตัวไหนอยู่มุมไหนตำแหน่งที่เท่าไหร่ คุณไม่ต้องปัด
ลาสครับัตรไลตัดระอาริระตัดละละตัดระตัดหมอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปัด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 
หน้าแรกหน้าจอหลักสามจากสี่
หลายคนที่ผมเจอเนี่ย ปัดบางทีแอปมี ยี่สิบสามสิบ ตัว แต่เรารู้แล้วว่าแอปนั้นอ่ะอยู่มุมซ้ายล่าง มุมมุมซ้ายตรงกลาง อย่างเช่น เดี๋ยวตอนนี้ผมไปแตะที่อะไรก็ได้
ซูม
ซูมเนี่ยอยู่ซูมนี่อยู่ขวามือบนบน ผมอยากที่จะหาบัตรคนพิการน่าจะประมาณแถวนี้แล้วกัน
สปีกเกอร์คลีเนอร์
อ้าวเลย
ซิมทีเอชสปีกเกอร์คลีเนอร์อาซัสปีกเกอร์คลีเนอร์
อ้าวหลุดไปไหนแล้วเนี่ย
อินสตารีเดอร์
อ้าวผิดผิดหน้าผิดหน้า
หน้าจอหลักสี่จากสี่หมอพร้อม
อ่ะปิ๊บ
ไลน์แมน
อ่ะไลน์แมนอยู่ขวามือบนเนี่ยอ่าไลน์แมนอยู่ขวามือบน เดี๋ยวผมไปแตะที่แถวที่สาม
หน้าแรก
ปุ๊บ
โบล
เนี่ยโบะใต้โบะ
บัตรคนพิการ
มาได้เร็วเลยเพื่อนๆ เจอโบะแล้วถ้า
โบล
ถ้าคุณเจอโบะแล้วคุณต้องปัดขวา
คราฟ
ขวา
ลาซาด้า
ขวา
บัตรคนพิการ
แต่จริงๆ ถ้าเราแตะไปที่โบะปุ๊บลูบนิ้วลงมา
โบล บัตรคนพิการ
เจอบัตรคนพิการเลยอย่างเงี้ย คือถ้าเรารู้ตำแหน่งมันจะง่าย ดังนั้นเราสามารถจัดเรียงไอคอนย้ายรายการ เรามาเริ่มแบบความรู้เล็กๆน้อยๆ ผมจะย้ายในส่วนของเนี่ย ตอนนี้ถ้าผมลูบไปที่โบะ
โบล
แล้วลูบมาทางขวาหน่อย ตรงเนี้ยว่างไม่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 พูดอะไรเลย
คราฟ
ลูบมาทางขวาอีกหน่อยก็จะเป็นแบบเมื่อกี้
โบล
โบะลูบไปทางขวาไม่มีอะไร ลูบขวาอีก
คราฟ
กระแดบคือระบบปฏิบัติการ Android เนี่ย หน้าจอ ยู ไอ หลายๆตัวเนี่ยจะคล้ายๆกันคือจะมีช่องว่างของไอคอน แต่ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการ iOS ของ Apple เนี่ย เวลาเราย้ายไอคอนไหนออกไป เขาจะดึงให้ชิดกัน ดึงให้ชิดกันอัตโนมัติ ดังนั้นหลายคนบอกว่า เอ๊ะทำไม เออเวลาแตะไปบางที่มันเงียบ เพราะว่ามันไม่มีไอคอน ดังนั้นเดี๋ยวผมจะย้ายในส่วนของ
โบล
เนี่ยโบแล้วก็
คราฟ
Grab ให้มาติดกัน อ่า แต่คราวนี้ถ้าคุณคุณปัดซ้ายปัดขวา
โบลคราฟ
คุณคิดว่ามันติดกัน แต่จริงๆมันไม่ติด มันห่างกันในบรรทัดนั้นน่ะ คือถ้าผมเทียบเป็นกอไก่ขอไข่คอควาย ขอไข่หายไป คือโบกอไก่ ส่วน Grab เป็นคอควาย ขอไข่หายไป พื้นที่ตรงนี้หายไปครับเพื่อนๆ มันเป็นสเปซครับผม จะย้ายครับ อย่างเช่นผมปัดซ้ายปัดขวามาที่
ลาสคราฟ
Grab นะครับ แล้วผมก็หนึ่งนิ้วลงแล้วเลี้ยวขวาปุ๊บ
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการ
เราจะอยู่ที่การดำเนินการ ถ้าคุณไม่อยู่ลองปัดซ้ายปัดขวาหาดู เจอการดำเนินการแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
การดำเนินการทางลัดและการแจ้งเตือนอยู่ในรายการ
ปัดขวาไปหาย้ายรายการ
นำออกถอนการติดตั้งย้ายรายการ
หนึ่งนิ้วนะครับ ปัดเจอย้ายรายการแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
Pixel Launcher สร้างโฟลเดอร์ด้วยซูมไม่อยู่ในรายการ
แล้วง่ายๆครับ เราปัดขวาไปเรื่อยๆจนเจอโบลดีกว่า เพราะว่าเราจะไปวางต่อจากโบลครับ
สร้างโฟลเดอร์ด้วยสร้างโฟลเดอร์ด้วยไอคอน สร้างโฟลเดอร์ด้วย H สร้างโฟลเดอร์ด้วย Moises สร้างโฟลเดอร์ด้วยหมอพร้อม สร้างโฟลเดอร์ด้วย อาร์ ดี โอ สร้างโฟลเดอร์ด้วยราเซมสร้างโฟลเดอร์ด้วยตาดี สร้างโฟลเดอร์ด้วยไลน์แมน สร้างโฟลเดอร์ด้วยโบล
นี่ครับ สร้างโฟลเดอร์ด้วย Bolt พอเราปัดขวาอีกที เขาจะไม่ใช่คำว่าสร้างโฟลเดอร์แล้ว เพราะมันเป็นที่ว่างครับ
ย้ายไปที่แถวสองคอลัมน์สอง
ย้ายไปที่แถวสองคอลัมน์สอง เพราะมันเป็นตัวที่สองของบรรทัดที่สองหรือแถวที่สองครับ ถ้าคุณต้องการย้ายก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปึ๊บ
ย้ายรายการแล้ว หน้าจอหลักสี่จากสี่หน้าแรก
ตอนนี้ครับ ผมไปแตะที่ Bolt ใหม่
โบล
เนี่ย ผมแตะได้เพราะผมรู้ว่าเป็นบรรทัดที่สอง แล้วผมเลื่อนมาทางขวาหน่อยนึง
คราฟ
เนี่ยเจอ Grab เลย ต่อจาก Grab เงียบเลยครับ เพราะว่าเราย้ายตำแหน่งที่สามไปแล้วนะครับ คราวนี้เราอยากจะย้ายอะไรในหน้านั้นๆ บนหน้าหลักหรือหน้าแรก จะย้ายแบบเปลี่ยนหน้าหรืออะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนที่คุณย้ายรายการเนี่ย คุณสามารถสองนิ้วลากซ้ายหรือสองนิ้วลากขวาเพื่อเปลี่ยนหน้า แล้วปัดซ้ายปัดขวาหาตำแหน่งที่คุณจะวางได้ เขาก็จะบอกว่าแถวอะไรแถวนั่นคือบรรทัดที่เท่าไหร่ ส่วนคอลัมน์อะไรก็คือเรียงเป็น เขาเรียกว่ากระดาษแนวกระดานเนาะ ตัวคอลัมน์ก็จะเป็นคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า ส่วนแถวก็คือบรรทัดนะครับ บรรทัดที่หนึ่ง สอง สาม เหมือนบรรทัดของอักษรเบรลที่คุณอ่านกัน หรืออักษรตาดีที่คุณเห็นกันนะครับ อ่ะ โอเค นี่เป็นความรู้เบื้องต้นที่มาแนะนำ เพราะว่าอยากให้คุณรู้จัก เขาเรียกว่า ยู ไอ หรือ User Interface นะครับในการจัดเรียงไอคอน ลองสังเกตดูดีๆว่า หนึ่ง แถวหรือ หนึ่ง บรรทัดของคุณเรียงได้กี่ไอคอน เออ ของผมเรียงได้ห้านะ ผมไม่ค่อยได้สังเกตเลย ผมก็คล้ายๆกับเพื่อนๆชอบ
โบลครับลาดบัตรลาดครับโบล
ทั้งๆที่ เอ่อ ถ้าเราจัดเรียงดีๆนะ มันก็จะเป็นอยู่ตามมุมแล้วเราไปหา อย่างเช่นไปหาบัตรคนพิการ
บัตรคนพิการ
ไปหา Grab
คราฟ
เนี่ย ไปหาโบ
โบล
ไปหาไลน์แมน
ไลแมน
แล้วเราถ้าเรารู้ตำแหน่ง Lazada อ้าว อยู่ไหน ปึ๊บ เนี่ย เนี่ย
ราเซมาริสเฟตชตาลาซาด้า
เนี่ย Lazada มันไม่ได้อยู่ตัวสุดท้าย มันอยู่ตัวที่สี่ ในบรรทัดที่
ไลแมนลาซาด้า
น่าจะเป็นบรรทัดที่สองนะครับผม อ่า หรือแถวที่สอง ตัวที่สี่ ดังนั้นถ้าผมอยากให้อยู่มุมเนี่ย อ่า อย่างเช่น
ไลแมน
ตอนนี้ผม ไลน์แมน เนี่ยอยู่บรรทัดที่หนึ่งตัวบนสุด และถ้าผมลูบลงมาเนี่ยไม่เจออะไร เพราะว่า Lazada ไม่ได้อยู่ใต้ ผมอยากย้าย Lazada ย้ายแบบรวดเร็วครับ
ลาซาด้า
ผมอยู่ที่ Lazada ครับ หนึ่งนิ้วลงเลี้ยวขวา ปุ๊บ
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการ
อยู่ที่การดำเนินการแล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
การดำเนินการการและการแจ้งเตือนอยู่ในรายนำออกถอนการย้ายรายการ
ปัดขวาหนึ่งนิ้ว ด้วยหนึ่งนิ้วมาที่ ย้ายรายการครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
Pixel Launcher สร้างโฟลเดอร์ด้วยซูมไม่อยู่ในรายการ
แล้ว แล้วตอนนี้ผมอยากย้ายมาตำแหน่งที่ผมต้องการเลย ผมใช้นิ้วลูบบนหน้าจอเลยว่าผมอยากให้อยู่อยู่มุมเนี้ย
ย้ายไปที่แถวสองคอลัมน์ห้า
เนี่ยย้ายไปที่แถวที่สองก็คือบรรทัดที่สองตัวสุดท้ายตัวที่ห้าเนี่ยผมรู้แล้วผมอยากให้อยู่ตรงนี้ผมก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ย้ายรายการแล้วหน้าจอหลักสี่จากสี่
คราวนี้ผมไปแตะที่ไลน์แมน
ไลน์แมน
แล้วลูบลงมานิดนึงเจอ
ลาซาด้า
Lazada เลยครับเนี่ยต่อไปผมก็จะใช้แอปบนหน้าจอได้อย่างรวดเร็วสุดๆครับผมวันนี้ความรู้ก็อาจจะ advance สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เข้าใจหน้าตาถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นแต่เราก็สามารถจัดเรียงไอคอนได้ด้วยตนเอง ในที่สุดของความรู้วันนี้ ต้องไปเปิดบริการหมอคอมแล้วจ้าวันนี้เริ่มทำสื่อตอนเช้านะก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงกดหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งสี่เมื่อเข้าสู่เมนูหลักกดเก้าและกดหนึ่งครับจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงวันนี้สีโชคนายหมอคอมจากบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ก็ต้อง ขอตัวไปเปิดบริการก่อนนะจ๊ะวันนี้สวัสดีครับผม